เมื่อคุณพบหมายเลข สี่ สี่ แปด สี่ มันเป็นข้อความที่เทวดาประจำตัวสื่อสารมาถึงคุณ ถ้าคุณได้พบเจอเลขนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาพยายามสื่อสารบอกคุณเกี่ยวกับความหมายของตัวเลขทั้งสองนี้ ซึ่งเลขสี่ได้ปรากฏสามครั้ง เป็นการเพิ่มพลังงานของหมายเลขสี่ให้มีพลังเพิ่มมากขึ้น หมายเลขสี่เกี่ยวข้องกับการที่คุณทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีงาม ส่วนหมายเลขแปดนั้นเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเหลือเฟือ เมื่อตัวเลขชุดนี้มารวมกัน สี่ สี่ แปด สี่ เทวดาอยากบอกคุณให้รู้ว่า คุณจงมั่นใจในตนเอง และฟังสัญชาตญาณของคุณเอง ฟังเสียงภายในหัวใจของตัวคุณเอง หมายเลขชุดนี้ยังบ่งบอกอีกว่า เทวดาประจำตัวเขาสื่อสารถึงคุณตลอดเวลา ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้อยู่เดียวดาย ทุกครั้งที่มีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ ให้คุณส่งคำถามออกไป ถึงเทวดาประจำตัวของคุณ แล้วคุณก็จะได้พบคำตอบ ที่สำคัญ คุณต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก มองโลกในแง่ดี ให้คุณทิ้งความสงสัย ทิ้งความกังวล และทิ้งความกลัวออกไปให้หมด จงมั่นใจในตนเอง และเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง ฟังเสียงตัวเองให้มากๆ จงใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจดำเนินการใดๆทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี คือเสียงภายในของคุณนั่นแหละ คือสิ่งที่ใจของคุณเรียกร้อง จงฟังมันและทำตาม นอกจากนี้เทวดายังสื่อสารความหมาย เอาเลขโดดมาบวกกันนะคะ สี่บวกสี่บวกแปดบวกสี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นำเลขโดด สองบวกศูนย์ มีค่าเท่ากับสอง เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของเลขสอง หมายเลขสองเกี่ยวข้องกับความสมดุล ความเป็นคู่ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้อย่างดี ขอให้คุณจงมั่นใจว่าเทวดาประจำตัวคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เขาไม่เคยขาดการเชื่อมต่อกับคุณเลย และคุณต้องตั้งใจที่จะรักษาพลังงานเชิงบวก และทิ้งความกลัวออกไปให้หมด อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้